สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งบ่อตกปลาเนาะเปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะใครสนใจมาตกปลาเอาไปกินบ้านก็เชิญได้นะคะ มีเบ็ดให้ คันละร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าใครจะทำกินอยู่ตรงนี้ก็มี ถ่านมีเตาเนาะ มีอุปกรณ์ให้นะคะ มีที่ขังปลาด้วย เนาะ แล้วก็ช่างกลับบ้าน ยายแก้วก็ไม่รู้ว่า เขา ยังไง รายละเอียดต้อง มาที่บ่อนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเขาจะบอก มีบอกเนาะ เปิดได้ สองสามวันแล้วค่ะ มีคนมาตกเยอะแยะเลย ปลาก็เยอะเนาะ ดูปลาดูปลา ปลาดูปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆนู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่น นู่นนู่นนู่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ นู่นดูปลา มีซุ้มให้ นั่ง กินเหล้ากินเบียร์ย่างปลากินเบียร์เนาะ ใครอยาก กินข้าวก็ห่อข้าวมาด้วย ถ้าอยากกินที่นี่ก็สั่ง สั่งเขาเขาจะทำให้นะ เขาจะทำอาหารให้ อยากกินส้มตำเขาก็ จะทำให้เนาะ ปลาเราตกขึ้นมาเราก็มาย่างมีถ่านมีเตาให้มี กับไฟมีอะไรให้มีเหล็กปิ้งให้นะ มานั่ง กระต๊อบ มาสังสรรค์กัน นะ บรรยากาศเย็นสบายหนาวแล้วพี่น้อง หนาวแล้วไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนร้อน <laughs> เขามาตกเบ็ดเขาว่าเขาร้อน วันนี้หนาว ใครไม่มีอาหารก็ มาที่นี่เลยเขามีอาหารให้อาหารตกเบ็ดให้ มีเบ็ดมีอาหาร นะ นี่ มีเขียงให้ใครอยาก ชำแหละปลา จะทำต้มทำแกงเนาะ ก็ตามใจนะ เราจะมีหม้อให้เนาะมีหม้อให้ต้มปลา ข่าตะไคร้ เราก็มีให้เนาะ ใครจะมาตกเบ็ดวันนี้เย็นสบายเลยวันนี้ ปลาลอยวนๆไปวนมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวจะทำอาหารให้ แขกที่มา ตกเบ็ดหรือว่ามาคาเฟ่ตอนนี้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยัง ทำที่บ้านก่อนเนาะ ใครอยากกินเขาก็ทำที่บ้านก่อน โรงครัวตรงนี้ยังยัง ยังยังไม่ได้เอา เอาถังแก๊สมาแล้วถังแก๊สตั้งตรงนั้น ยังไม่ได้เอาหัวแก๊สมาเนาะ จะมาทำโรงครัว อาหาร ให้ลูกค้า กินเนาะ ได้รับประทานกัน ลูกค้ามาตกเบ็ดหรือว่ามาคาเฟ่ มากินกาแฟมากินชา และว่าหิวข้าวก็สั่งเขาเขาก็ทำให้นี่เขาจะมีโรงครัว เขาจะทำอาหารให้ต่อไปเนาะ แต่ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ มีคนสั่งเขาก็ทำ ถ้าไม่มีคน สั่งเขาก็ไม่ได้ทำเนาะ บรรยากาศเย็นสบายวันนี้ ใครอยากมาตกเบ็ดก็มาได้ ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกบ้านทุก บ้านไหนก็มาได้นะคะ บ้านอยู่บ้านปรารถนาดีค่ะ ซอยปั๊มน้ำมันเก่านะคะร้านไอรินมินิมาร์ทตรงเข้ามาเลย ทางลัดไปบ้านท่าชิงเครือนะคะ มาตรงมาจะเห็นบ้าน สี่ห้าหลังแล้วก็ตรงมาอีกจะมีป้าย เขาติดป้ายไว้ปากทางร้านไอรินมินิมาร์ท ตรงมาเลย จะมาตำร้านค้าไอรินมินิมาร์ทล่ะ ก็ตรงนี้แหละ บ่อปลาอยู่ด้านหลัง สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย